สวัสดีครับวันนี้เราก็จะให้ขวดเต็มคาราเบลครับพูดได้กันนะครับ นี่ครับนี่ขวดเต็มคาราเบลเลยครับเราจะใช้ยาสูตรอะไรครับมาดูกันว่าเราจะมาทดลองครับว่า จะจะทำให้ ยายาไหนจะทำให้ขวดเต็มคาราเบล พูดได้นั่นเองนะครับ อย่าเบาก็พอ เลยคือ ผ้าปิดตานั่นเองนะครับ อืมเราทดลองกันดีกว่า เพราะว่าขวดเต็มคาราเบลโดนหลับไปเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ผลนะครับเอายาชิ้นต่อไปกันดีกว่า แซมบักนั่นเองยาชิ้นต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้มันทากันดีกว่านะครับ นะครับลองโยนอีกรอบครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่มีอาการพูดเลยเลยนะครับต่อยาชิ้นต่อไปกันดีกว่านะครับชิ้นต่อไปอมลูกอมจุ๊บจุ๊บนั่นเองนะครับอืมให้ ให้แกะมาอมให้นะครับ ตอนนี้แกะมาเลยนะครับ
โอ้ยให้ทำอะไรเนี่ย
ให้ให้เอาลูกอมให้ขวดเต็มคาราเบล
โอ้ยหู อืม อ๋อได้ผลไหมล่ะ
จากการนะครับขวดเต็มคาราเบลเดี๋ยวลองฟังเสียงดิ เหมือนจะได้ยินนะครับเดี๋ยวเอากล้องเข้าไปใกล้กันนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ ลองฟังเสียงนะครับเดี๋ยวลองปิดพัดลมนะครับแล้วก็ฟังอีกรอบ เนี่ยเหมือนมันพูดได้แต่มันพูดภาษาไทยปะเนี่ย เหมือนมาฟังเป็นภาษาภาษาไทยแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องครับ ใช่ไหมแกะ
ใช่ฉันก็คิดอย่างนั้น
อ่าแล้วของชิ้นต่อไปกินดีกว่า
เอาของที่มันแบบกระตุ้นไหมกระตุ้นเลยได้ไหมนายยิ้ม
เออว่ะลองดู นี่ครับยาดมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครับขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับแกะแล้วครับให้แกะถือนะครับ
โอ้ยอีกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ เฮ้ยมันเหมือนมันพูดได้แล้วนะดูดิ น่ะดีชัดเจนขึ้นไม่แกะ
เออเดี๋ยวชัดเจนขึ้น เดี๋ยวลองเอายาสูตรต่อไป
ได้ สุดท้ายที่เราวีแล้ว ก็คือ วิกนั่นเองนะครับ
โอ้ยถือแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอีกแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะครับ เฮ้ยเหมือนมันพูดได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยยาชนิดนี้ได้อะ
เออ ยาชนิดนี้ได้
เย้ในที่สุด ให้ขวดเต็มคาราเบลมันพูดได้ไหนลองพูดอีกรอบที่ขวดเต็มคาราเบล สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปกันนะครับ นี่
เออ โอเคทุกคนก็ขอลาไปเฉยบ๊ายบายเอ้ยให้ขวดเจอคาราเบลพูดดีกว่าดีกว่า
โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊าย